โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปามีนะจ๊ะแล้ววันนี้กลับมาอยู่กันใน ARK Brutal Mode กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กระดิกเช่นเคยนะผมก็ต้องบอกได้เลยว่าวันนี้นะเหมือนจะมีแผนหรือเปล่าไม่รู้นะพอดีว่าเมื่อกี้ไปบินเล่นแล้วเจอนะผมวันนี้นะผมพี่จะพาทุกคนไปจับเจ้าลิงจ๋อพ่อตั้งให้กันนะผมว้าวจะเรียกว่าลิงจ๋อพ่อตั้งให้ได้หรือเปล่าวะปกติมันต้องเป็นลิงจักจักใช่ไหมไอ้ลิงจ๋อพ่อตั้งให้มันต้องตัวเล็กนะผมโอเคก็ตามนี้เลยถามว่าถ้าถามพี่ว่าแบบมันจับยากหรือเปล่าสำหรับพี่ก็คิดว่าพอประมาณนะผมพอประมาณเพราะว่าเราจับในป่าเรดวูดไงห้ามมีอะไรไปตีมันนะถ้าจำไม่ผิดนะผมถ้ามีอะไรไปตีมันมันจะแบบว่านับหนึ่งเปอร์เซ็นต์ใหม่นี่ก็คือความยากและความท้าทายของมันนะผมก็คือเราต้องป้องกันเลยว่าง่ายๆนะในป่าเรดวูดมันมีฝูง Terror Bird เยอะแยะเลยนะผมเราก็ต้องป้องกันให้มันดีที่สุดนะผมแล้วก็วันนี้ผมต้องบอกเลยว่าพี่จะได้มาสอนวิธีจับไดโนเสาร์แบบ passive กันด้วยนะผมว้าวก็พี่ความจริงพี่เคยสอนไปหลายคลิปแล้วนะผมคือพี่ก็จำไม่ได้แล้วว่าเคยสอนไปนะผมก็ในเมื่อเรามาจับไดโนเสาร์แบบ passive นั้นวันนี้ครับผมเราก็จะไปจับแบบ passive นะผมก็จับแบบ passive จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าครับผม ก่อนอื่นนะก็ต้องซื้อยาคูณสิบห้า สิบสาม สิบอะไรก็ช่างครับผม <laughs> ยาคูณสิบสามก็มีเหรอวะยาคูณสิบห้าก่อนนะผมสำหรับพี่ก็ด้วยความรวดเร็วในการทำคลิปนะหรือใครจะจับแบบโซโล่ก็ได้ฮะแต่จะใช้เวลานานหน่อยนะนานมากเลยนะเออไม่อยากเสียเวลาครับผมซื้อเลยฮะไม่ต้องแบบเดี๋ยวดูโฆษณาก็ได้นะผมแอมเบอร์เนี่ยโอเคแล้วอันดับที่สองที่เราต้องมีนะฮะก็คือเจ้าเบอร์รี่นะฮะเบอร์รี่ต้องใช้นะผมพี่ฟาร์มเอ้ย เดี๋ยวอะไรวะนั่นอะ อะไรวะนั่นไข่ใครอะ <laughs> ใครเอาไข่ไว้ข้างบนน่ะฮัลโหลไข่ใครอะจะเอายังไงอะช่างมันครับผม เออต้องมีเบอร์รี่ด้วยนะผมแล้วก็โอ้ย เอ้ยแครอทแครอทมันจะใช้ได้ปะวะ รอไปเผื่อนะผม อ่าแล้วก็ ต้องมีเบอร์รี่นะผมเนี่ยที่พี่จับบอนโต้มาเพราะแบบฟาร์มของเยอะมากเลยนะผลไม้เนี่ยกวาดทีคือแบบอย่างเยอะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ต้องแบบ ถ่ายอือหือไข่หนูเอาไป เอาไปฟักไว้ลูก จะได้ออกลูกมาบ้างอ่าอาเจนหนูนะ ไปจะได้ออกลูก <laughs> เดี๋ยวพี่จะขอโอนถ่ายของก่อน ถ่ายของไว้ที่ใครดีวะเอาแบบมาปุ๊บกดเทคออนมาได้เลยอ่ะ อย่ามีของโอ้มีของก็เต็มเลย อืม โอ้หนูนี่ฟาร์มไว้เยอะหลายตัวนะผม เอ้ยไอโดโดไอโดโดนี่แหละมาพ่อขอยืมที่ใส่ของก่อนพ่อฝากของหน่อย อืม โอ้ยไม่หมดอ่ะ ก็นะผมเราเอาแต่ของจำเป็นไปพอเนาะเออไม่ต้องอะไรไปเยอะครับผมแล้ววันนี้ คือมันไม่ต้องใช้ไอ้นี่ด้วยนะธนูด้วยนะ วันนี้นะผมลูกธนูไม่ต้องใช้นะผมเออเราไปแต่ตัวโทยกแกงนะบอกเลยอ่ะไม่ต้องใช้ครับผมเอาแค่ของที่จำเป็นไปพอเนาะ โอเคครับผมอันไหนที่ไม่จำเป็นก็เอาออกหน่อยมันจะได้แบบว่าใช้ step นะผมเพราะว่าเราต้องปกป้องมันจาก Terror Bird อีกเนาะ แล้วก็นะผมพี่จะมาบอกวิธีนะผมในการเอาไอ้อะไรวะเขาเรียกอะไรเครื่องมือนะผมออกมาเห็นไหมตรงมุมขวาล่างนะผม ความจริงพี่เคยสอนไปหลายคลิปแล้วจริงๆไอ้ไอ้เรื่องพวกแบบเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย คือพี่เคยสอนไปแล้วแหละแต่จำไม่ได้ว่าคลิปไหนเวลาคนมาถามนะผมวันนี้แหละคลิปจับแบบ passive ตามพี่มานะผมกดนี่ครับผมฟันเฟืองนะอ่าแล้วดูข้างบนนะมันจะมี game control video audio นะกดไปที่ control นะผม เห็นไหมนี่นะอ่าแล้วดูบนสุด hotbar layout นะเมื่อก่อนพี่ก็ตอบนะถ้าปรับเป็น four นะมันจะเป็นแบบตอนแรก ที่เราได้มานะผมนี่เห็นไหม ทางขวามือมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมเออ นี่แล้วเดี๋ยวพี่จะจ่ายคลิปไว้ด้วยจะได้ไม่ต้องตอบคนเยอะ <laughs> เออเออนี่ถ้าอยากให้เป็นไอ้นี่ก็ปรับเป็น on screen นะผมใช่ไหมเออบางทีพี่ก็จำไม่ได้ไงพี่ก็เลยไม่รู้จะตอบยังไงนะผมคือบางทีต้องเข้าเกมมาแบบว่ามาดูแล้วก็ตอบ <laughs> โอเคครับผมตามนี้เลยนะฮะก็ทำเป็นกันแล้วนะ ใครทำไม่เป็นก็ slow คลิปได้นะผมพี่อยากจะทำเร็วหน่อยนะ ใช้เวลาครับผมนี่ที่สำคัญเลยยาคูณสิบห้าฮะบอกเลยเอามาวางไว้ตรงนี้หน้าต่างอย่างนี้นะ อ่าเอาแล้วก็เอาผลไม้มาวางใช่ไหมแล้วก็เอาเบอร์รี่มาวาง นี่เลยครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะไปจับกันครับผมต้องทำตามนี้นะไม่งั้นจับไม่ได้ครับผม เออแต่ว่าถ้าเรากดเลยอ่ะเอาจริงๆว่าเรากดมันจะกินใช่ไหมแต่ถ้าเราไปตรงไดโนเสาร์ไประยะใกล้ๆอ่ะมันจะแบบว่าให้ไดโนเสาร์กินแทนนะครับผมตามนี้เนาะ โอเคไหม เฮ้ยอาเจนไม่ใช่ตัวที่ อาเจนมันของเยอะด้วยเดี๋ยวพี่ไปแล้วเผื่อพี่ต้องแบบกดกลับบ้านเลย เอาเป็นไอดอลแล้วกันไอดอลไม่ค่อยมีของหรอก โอเคครับผมมาเดี๋ยวเราไปตามหาลิงจักๆกันครับผม ไอดอลนี่ไม่ค่อยมีของเห็นไหม พอเรียกกลับบ้านก็ไม่ต้องเสียดายของครับผม โอเค แล้วมันจะอยู่มันจะอยู่ตรงตรงโซนเนี่ยแหละป่าเรดวูดเนี่ยแหละ แต่อย่างหนึ่งที่พี่บอกนะผมว่ามันต้องแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะมันต้องปกป้องมันจากพวก Terror Bird นะผมเพราะฉะนั้นต้องดูดีๆ เดี๋ยวคลิปอื่นพี่จะเริ่มมาสอนทำขวดแก้วขวดโหลละ จะเล่นแบบทำไปเรื่อยๆดีแล้วก็ดืบเลยนะจะสังเกตว่าช่วงนี้พี่ไม่ได้แบบฟาร์มเลยนะผมไอ้ยี Terror Bird มาดิมาดิ นี่นี่เราต้องกวาดนี่เราต้องจัดการว่าเฮ้ยไอ้ raptor โอ้โห ไอ้ raptor ไอ้ raptor เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้กูลุกอย่าให้กูลุกได้อย่าให้ลุกได้บอกก็อย่าให้ อือหืออือยังไงยังไงหลับไปดิโอ้โหอย่ามาห้าพี่หนูเฮ้ยโอ้โหเธอระเบิด เธอระเบิด อืมอืมหลับไปดิ แม่ห้าวกันเหลือเกินนะผมไอ้คอมปี้ <laughs> ไอ้คอมปี้ก็เอากับเขาด้วย เกียร์ผมไป ไปต่ออะเห็นไหมความวุ่นวายความวุ่นวายของป่าเรดวูดนะผมการจับไอ้จับลิงมันยากไหมมันยากตรงนี้แหละเดี๋ยวก็มีตัวนู้นตัวนี้มาตีมันเดี๋ยวก็ค่าเปอร์เซ็นต์ลดลงอีกอะเออ เนี่ยมันก็เลยจะจับยาก อือลิงสีขาวครับผม เลเวลเท่าไหร่อ่ะ ร้อยห้าไอ้ยะ คือพี่ไม่ขอเลเวลเยอะแล้วกันนะลิงอ่ะมันจะใช้เวลาจับนานมากเลยนะผม คือถ้าทำคลิปให้ดูต้องตัดไปหลายขยักเลยอ่ะ <laughs> เออแต่ไม่เป็นไรก็เอาให้มันเยอะๆพอสมควรหน่อยเนาะร้อยหนึ่งมันยังไม่แจ๋วครับผมเดี๋ยวไปดูตรงอื่นบ้าง แถวนี้ มันว่อนจริงๆเลยไอ้ตัวไอ้ตุ่นไอ้ตุ่นมานี่ไอ้ตุ่นมันโอ้โหตุ่นมันวอนครับผมตุ่นมันวอนนะตุ่นมันวอนตุ่นมันวอนตุ่นมันวอน แม่ชื่อเหมือนเกาหลีเลยฮะตุ่นมันวอนครับผม <laughs> ช่างดำนะ ช่างเล่นนะเออ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเดินระเบิดโอ้โหเลเวลสองร้อยสิบด้วย อ่าปล่อยมันไปฮะ <laughs> ขี้เกียจเสียเวลานะตอนนี้ยังหาลิงไม่ได้เลยจะหวดเดินระเบิดอย่างเดียวเลยนะผม มันคันไม้คันมือไงบอกเลย เอาเป็นเลเวลเท่าไหร่เอาเอาแค่สักประมาณสองร้อยต้นๆก็พี่พอแล้วเนาะเพราะเดี๋ยวมันจะใช้เวลาจับนานจริงครับผม นี่ขนาดซื้อยาสิบห้ามานะยังไม่ไม่ชัวร์เลยว่าจะจับเร็วจับช้านะ อืม มันต้องอยู่แถวนี้แหละวะ ความจริงตามชายหาดเมื่อกี้ก็เจอแล้วแต่ดันเจอเลเวลร้อยห้าแต่ดีแล้วพี่ไม่เอาตรงนั้นหรอกตรงนั้นมันเสี่ยงนะผมปกป้องทั้งคืนไม่ไหวฮะ <laughs> ไม่ใช่โซฟีนะปกป้องทั้งคืนนะผม เออใช่ไหม ไม่ไหวครับผมแถวนี้มันต้องนี่แถวนี้นี่โล่งๆโจ้งๆนี่ ปกนิดปกหน่อยครับผม หืมหืม หืมเลเวลอะไรเลเวลอะไรตัวนี้ สองร้อยไป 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 ไหนวะ โอ้โหไอ้มด โอ้โหวุ่นวายจริงเจียววุ่นวายจริงเจียว ขอดูใหม่ อุ้ยร้อยห้าเท่าตัวเมื่อกี้เลยตัวเมื่อกี้สีสวยกว่าด้วยเอาจริง พี่อยากได้ตัวสีขาวๆนะผมเดี๋ยวค่อยไปย้อมก็ได้ความจริงอ่ะทำสีไม่ยากนะทำสีแค่เอาอะไรผสมกันนิดๆหน่อยๆก็ได้แล้วนะผม คนตรงนี้มีดีเล็กด้วยอ่ะ จะเจอไหมเนี่ยวันเนี้ย เออ โอ้โห คือได้เอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง อุ้ยเลเวลสองร้อยเจ็ดสิบอ้าวโหเอาก็ได้วะช้าหน่อยครับผมช้าหน่อยนะทุกคนนะไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวพยายามตัดคลิปให้แล้วกันนะถ้าแบบมันช้าเกินไปนะผมเดี๋ยวจะเบื่อกันเอาเนาะ <laughs> โอเค คุยได้อยู่แต่ว่าตรงนี้ มันจะเสียวไหมล่ะ โห โห raptor เพิ่งตายไป ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะน่าจะโอเคอยู่ปะ อืม พี่จำไม่ได้นะว่าเวลาที่มันแบบมาใกล้ตัวเราใกล้ไดโนเสาร์จะตีเราไหม มันจะตีไดโนเสาร์เราไหมแต่ถ้าใกล้ตัวเราอะแล้วมันตีแน่นะผมวิธีจับนะผมต้องบอกว่าเราเดินเข้าไปใกล้ๆมันเนาะแล้วก็กดให้มันกินอาหารเหมือนที่พี่กดให้กินอาหารตอนอยู่บ้านนะกดที่ผลไม้นะที่หน้าจออย่างนี้เออเดี๋ยวอันนี้อันนี้กดยาคูณสิบห้าก่อนนะผม เฮ้ยมันไม่กินแครอทป่ะวะ ใช่ไหมเมื่อกี้แวบๆมันไม่กินแครอทป่ะ เฮ้ยเอ็งไม่แข็งแรงนะเนี่ยเอ็งไม่กินแครอทเนี่ยไม่กินผักเนี่ย <laughs> ไม่กินผักนะผมเนี่ยเนี่ยมาตอนมันก้มเนี่ยจังหวะดีเห็นไหมเออ กดเบอร์รี่ยัดเลยครับผม confirm แล้วมันไม่กินแครอทนะผมพี่ลองกดให้แล้วมันไม่กินนะ ก็กดยาคูณสิบห้าไปก่อนนะกดเหมือนกันเลยนะผมก็เอาใส่หน้าต่างเนาะใส่หน้าต่างหน้าจอนะเป็นวิธีการจับแบบ passive นะผม ตรงนี้น่าจะโล่งอยู่นะน่าจะโอเคอยู่นะ เราไม่รู้ว่าจะมีอะไรมากวนหรือเปล่าแต่ตรงนี้น่าจะแบบว่าไดโนเสาร์ใจดีเต็มไปหมดเลยแล้วผมและมีบอนโต้แบบยืนค้ำคออยู่นะฮะเพราะฉะนั้นปลอดภัยครับผม โอเคโหบอนโต้จริงๆตอนตอนนั้นที่พี่หาจับตั้งนานไม่เจอนะ ถ้าดูตอนนี้โอ้โหเลเวลสองร้อยเจ็ดสิบก็มีว่ะ ตอนพี่หาจับมันไม่มานะผม <laughs> งี้แหละเวลาเราหาตัวอะไรมันไม่ค่อยอยากจะเจอหรอกเวลาไม่แบบว่าไม่ตั้งใจเจอเนี่ยมันมานะผม โอเคเราก็ต้องรอเนี่ยอย่างนี้ครับผมทำไปเรื่อยๆเราต้องรอเวลานะผมไอ้ลิงจักจักมันจะหิวนะ เออทำได้แค่เพียงรอนะผมว่ามันจะหิวตอนไหนนะเพราะมันหิวเป็นรูปอะไรฮะเหลืองๆน่องไก่เหลืองๆอ่ะ อือหือสามร้อยเจ็ดห้า จี้เลยตัวนี้เดี๋ยวก็ต้องจับเดี๋ยวต้องมีจับ ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ <laughs> โมเดลสนใจไดโนเสาร์อยู่คือถ้ามันมีรูปน่องไก่เหลืองๆอ่ะเออมันก็จะแบบว่ามันจะหิวนะผมหิวแล้วเราก็ไปป้อนมันใหม่อีกครั้งค่าเปอร์เซ็นต์ก็จะขึ้นเนาะ มันไม่หิวแล้วมันไม่มีทีท่าจะหิวเลยเหรอวะสิบสี่จุดเก้าเฮ้ย สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์เองอ่ะนี่ขนาดคูณสิบห้านะคือถ้าไม่คูณอ่ะจะได้อยู่ศูนย์จุดหนึ่งครับผมเอ้ยไม่ใช่ประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์ป่ะหนึ่งเปอร์เซ็นต์คุณต้องแต้มมันเป็นร้อยครั้งอ่ะแต้มเป็นร้อยครั้งอ่ะขอโทษด้วย อันนั้นเราต้องรอนะ ระวังเทอร์เบิร์ดด้วยครับผมระวังดีๆนะอย่าจะล่าใจเห็นไม่มีแบบนี้ระวังนะผมพอมันมาตีนี่เปอร์เซ็นต์กลับใหม่เลยนะผม เออถ้ามีใครมาตีมันเนี่ยถ้าพี่จำไม่ผิดนะเมื่อก่อนพี่เคยจับไปแล้วนะผมนานมาแล้วล่ะจำไม่ได้แล้ว นี่เรามันก็ดูเนี่ยมันตอนมันก้มๆอย่างเงี้ย ก้มๆแบบเนี้ยเนี่ยตอนที่มันอยู่แบบเนี้ยเราต้องรีบแบบวิ่งไปเต็มเลย ไม่หิวหน่อยเหรอไอ้ลิง <laughs> ไอ้หนูนี่เองไม่หิวอะไรหน่อยเหรอ ก็กินข้าวมาเยอะแล้วใช่ไหมก่อนข้าจะมาจับเองเนี่ย เนี่ยผมคือพี่ก็เดี๋ยวถ้ามีช่วงไหนที่มันนานเกินไปพี่อาจจะตัดเนาะ พี่ไม่รู้ว่าจะตัดช่วงไหนด้วยเพราะว่า ก็อยากให้ดูฮะว่ามันนานจริงๆฮะรอบแรกนะแต่รอบสองรอบสามรอบสี่มันจะเร็วขึ้นนะไอการให้ให้แบบว่าอาหารกินเนี่ยเนี่ยรอบแรกแบบเนี้ยนานมากเลยนะผม ต้องรอกันไปฮะ <laughs> มันก็ย่อกินย่อกินแบบนี้แล้วมันจะหิวไหมล่ะไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห แล้วเริ่มมืดแล้วด้วย เริ่มจะแบบว่าวังเวงแล้วนะตอนนี้โอ้ยเผื่อตัวอะไรมา โอ้โห โอ้โหกว่าจะหิวได้เขากว่าจะหิวได้นะผมโอ้โห เจริญพรเถอะ โอ้โห นี่ครับผมถ้ามันหิวมันจะเป็นรูปน่องไก่อย่างนี้เนาะค่อยๆระวังนะผมอย่าเดินเข้าไปพลาดพลาดนะเดี๋ยวมันหันมาตีเราเนาะ เออต้องให้มันกินครับผม ต้องใจเย็นๆนะจังหวะนี้มืดหน่อยนะขออภัยครับผม นี่ไงเห็นไหมแล้วถอยครับผมถอยฮะนี่ถึงบอกว่าให้แบบว่าจังหวะคล่องแคล่วนะผมให้แบบว่าตัวเบาๆเราเบาๆเนาะ เฮ้ยโอ้โห ใช่ไหมนะไอ้ดอน มันมืดว่ะโอ้โหไอ้ดอนโดนแล้ว โอ้อะไรวะ อะไรวะเปอร์เซ็นต์หายไปดอน เฮ้ยไม่เปอร์เซ็นต์ไม่หาย อ๋อถ้าเกิดว่ามันตีเราอ่ะมันอาจจะแบบว่าหายมองไม่ค่อยเห็นหน่อยนะผม โอ้โหคือคือมันตีเราอ่ะเปอร์เซ็นต์มันไม่หายแต่ถ้าเราตีมันเมื่อไหร่หายนะผม ไอ้บ้าเอ้ย อะไรกันครับเนี่ย ไม่น่าเลยว่ะ โอ้มันวิ่ง <laughs> มันจะแวะตามมาอีกเหรอเนี่ยอะไรวะโอ้โหไม่คิดนะผมว่าวางไอดอนไว้แล้วมันจะตีอ่ะ โหเสียเลยจบเลย จบเลย ดูดิรอจนมืดอ่ะคิดดูดิทุกคนจับไอ้รอบที่สองใส่อาหารนะรอจนมืดอ่ะเออ <laughs> มืดก็มืดไปด้วยกันครับผม แต่นี้มันต้องอืมเซอร์เบิร์ดมันก็มีมาบ้างโอ้ยไอเล็กไอเล็กไอเล็กออกออกดิออกดิเราต้องเคลียร์แถวนี้ก่อนนะผม อืมอืมมืดเหลือเกิน โห คนอื่นอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะฮะ มันอาจจะมืดมืดหน่อยนะขออภัยด้วยครับผม โหทั้งเทอร์เบิร์ดไอ้เรียบร้อยไปดิทั้งเทอร์เบิร์ดทั้งเล็กครับผมมันก็มีปะปนมาบ้างนะฮะ โหวิ่งจะแจ๊ดวิ่งจะแจ๊ดวิ่งจะแจ๊ดเลยฮะ วิ่งจะแจ๊ดเลย เกียร์ผมเราต้องไปจับต่อ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย รอบแรกนะมันรอนานนะเห็นไหมพี่จับตั้งแต่ตอนช่วงยังไม่เย็นเนาะ แต่ว่าพอมันหิวอีกทีมันหิวตอนมืดเลยเนี่ยถ้าในเกมนี้น่าจะเที่ยงคืนนะฮะเนี่ยรูปน้องไก่เขานะครับผม เราต้องค่อยๆเข้าไปนะแล้วก็เต็มนะผม อึ๊บอึ๊บ โอ้โหไม่นี่นี่ถอยครับผมถอยนะอย่าไปยุ่งกับมันนะผม เอาให้ไกลก็ดีนะความเป็นจริงแล้วแต่ว่าก็อยู่ในระยะที่พอสมควรเนาะเพราะว่าเดี๋ยวแบบไอไดโนเสาร์ตัวอื่นมาวิ่งมาทิ่มไง เออ ไอ เทอร์เลอร์เบิร์ดอะเวลามันวิ่งมีเบรกที่ไหนอะทุกคนเห็นใช่ไหม มันวิ่งมันมีเบรกที่ไหนเวลามันวิ่งมาเอาเนี่ยเห็นไหมหิวอีกแล้วครับผมเออเนี่ยรอบสองรอบสามรอบสี่เนี่ยบอกเลยจะหิวง่ายครับผมแต่รอบแรกอาจจะไอ้นี่หน่อยเนาะจะรอนานหน่อยนะผมเออ เออเดินกินไปเดินกินไปดีนะเปอร์เซ็นต์มันไม่ลดนะไม่งั้นเสียดายเลยนะผม <laughs> เออ อ่ะจริงๆมันไม่น่าตีไอดอนเลยนะใช่ป่ะ จะไม่เสียเวลามากนะผมไม่ต้องพาไอดอนหนีด้วย โอเค มืดหน่อยครับผมเพราะว่ามันเป็น <laughs> มันก็ตอนมืดจริงๆอ่ะ คือแบบโอ้โหรอรออย่างนานนะผมแล้วคิดกะแล้วกะแล้วนะผมว่ามันจะแบบว่ามาหิวตอนมืด เออแล้วมันก็จริงครับผมแล้วมาหิวตอนนี้แล้วโอ้โหข้าพเจ้าทำคลิปด้วยไอ้หนู ข้าพเจ้าทำคลิปด้วยนะผมแล้วมาหิวตอนนี้ใครก็จะมองจอเห็นเนี่ย อ่ะพี่อาจจะเล่นอาจจะเห็นหน่อยๆครับผมแต่ว่าคนดูอาจจะเห็นแบบ ถ้าคือถ้าไม่เปิดแสงไฟหน้าจอนี้น่าจะมืดตึ๊บครับผมได้ยินแต่เสียงพี่บ่นเลยเอาจริง <laughs> เออ เอ้ยห้าสิบเก้า หิวดิครับพี่ลิงครับหิวดิครับ มันนานเกินไปแล้วนะครับพี่ ยัง ยัง ยังไม่รู้จักจะอยากหิวอีก เออนั่นละนั่นละนั่นละ เฮ้ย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  ใหญ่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  เจี๊ยบผมไอ้นี่มันยังไม่เห็นพี่เลยนะอ้าเห็นไหมพี่ก็วิ่งไปข้างหลังแล้วก็อย่างนี้ครับผมดูจังหวะดีๆนะอย่าไปจังหวะที่บางทีอ่ะรอให้มันแบบหันตัวกลับก่อนอย่างนี้อ่ะเห็นไหมคือถ้าเราไปจังหวะเราไม่รู้ว่ามันจะหันตัวกลับตอนไหนนะมันหันมาเจอหน้าเราเลยนะผมเผลอไปต่อยทีนี่เหลือศูนย์เลยนะ อืม เออ เดินไปเถอะเดินไปอีกนิดโอ ไอ้ก็รีบหิวดิครับพี่ ใจคอนี่เขาจะไม่หิวแล้วใช่ไหมเฮ้ย เออ โอ้เร็ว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 เดี๋ยวว่าตัดออก ตัดตรงช่วงนี้ดีไหมฮะ ยังไม่รู้นะว่าจะได้ตัดตอนไหนฮะพอทำคลิปเสร็จคลิปก็ยาวซะเหลือเกินแน่นอนแล้วผมบอกเลยว่ารอไอ้ลิงนานมากฮะ คลิปยาวอ่ะเออเกือบชั่วโมงแน่ คนตอนนี้ไม่รู้อัดไปเท่าไหร่แล้วแต่รู้ว่านานจริงๆนะผม คือได้ไม่รู้จะตัดช่วงไหนครับผมแต่พี่อยากใจจริงพี่อยากเล่นให้ดูเนี่ยแบบไม่ต้องตัดเลยนะผมจะได้เห็นว่าเออเนี่ยพี่จับนานจริงๆนะ ถ้าดูจะเช้า ใช่ไหมเริ่มจะเช้าแล้วเนี่ย อ้อมวันอ้อมเฮ้ยนั่นไงอ้อมวันอ้อมคืนกันเลยทีเดียวแล้วผมโอ้ยเกือบแล้วว่าเมื่อกี้อะ เมื่อกี้เกือบแล้วนะ เกือบโดนหน้าเข้ามาเต็มๆนะครับผม รอจังหวะนิดนึงครับผม เอ้ย มันมืดไปมันมืดไปมันมืดไป เอ็งเอ๋ย ย่อดิย่อดิหนูย่อดิย่อดิเอาเหอะเสียวแล้วผมยิ่งเปอร์เซ็นต์ใกล้จะถึงแบบนี้ยิ่งต้องทำตัวดีๆแล้วผมบอกเลย โอเค น่าจะเหลืออีกครั้งสองครั้งมั้ย มันครั้งละสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์สิบห้าเปอร์เซ็นต์เราจับกี่รอบวะ ประมาณแปดเก้ารอบเนาะ รออาหารมันอีกโอ้โห <laughs> คลิปนี้คลิปนี้อย่างยาวครับผมถ้าไม่ตัดเนี่ยคือแบบยาวมากแน่ฮะวนทั้งคลิปเลยนะคอแหบคอแห้งกันเลยทีเดียวนะผม <laughs> เฮ้ย ฮัลโหลจะเช้าแล้วไอ้ลิง ลิงจ๋อ โอ้ลิงจักจักลิงลูกพ่อเอ้ย <laughs> ใจคอเขาทำด้วยอะไรแข็งแกร่งเหลือเกินนะ แข็งแกร่งเหลือเกินนะไม่หงไม่หิว โอ้โหมันอ้อมวันกันเลยทีเดียวอ่ะจับตั้งแต่ในเกมประมาณบ่าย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 สองบ่ายสามโอ้ยหิวแล้วเว้ย เนี่ยบ่นมันเยอะๆเดี๋ยวมันก็หิวครับผมเรียบร้อยครับผม ได้มาแล้วนะผมเจ้าลิงจ๋อลิงจักจักนะผมนี่เลยนะฮะวู้ได้มาแล้วครับผม ว้าว ว้าว ดีใจครับผมดีใจฮะเออรอตั้งนานนะลูกนะ รอตั้งนานนะพ่อรอหนูตั้งนานนะพ่อสักทีมั่ง เดี๋ยวเราขี่กันเลยดีกว่าครับผม จัดมานี่เป็นไงไม่ต้องใส่ที่ขี่ครับผมโอ้ อ่ะ สะดุดเฉย แล้วไออยู่ไหนเนี่ย ไอดอนไอดอนลูกพ่ออยู่ไหนเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหลเฮ้นี่ไงไอดอนใช่ไหมเออไอดอนครับผม เอ้ยดอน เกียร์ผมเดี๋ยวพี่ค่อยแบบไอเรียกไอดอน warp กลับบ้านเนาะเออเดี๋ยวพ่อค่อยเรียกหนูกลับบ้านแล้วกันนะ โอเค แล้วทำไมเมื่อกี้เก็บไข่ไม่ถูกไปเก็บอื้อหนูเฉยเลย <laughs> อะไรเนี่ยพ่อจะเก็บไข่เออ นะเดี๋ยวเรียกไอดอนกลับบ้านครับผมเอาของไว้ก่อน เพราะว่าพี่จะทานไอใช้แบบ warp เลยนะผม อ่ะแล้วหนูนี่หนูต้องเอาเบอร์รี่ไปนะลูกนะ เบอร์รี่อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ <laughs> ลืมเบอร์รี่เฉย เออเอาแครอทไปกินด้วยเห็นไม่ชอบกินผักนะลูกนะ ไม่กินผักไม่แข็งแรงนะเออ ไม่แข็งแรงนะลูก มาครับผมนี่เดี๋ยวเราจะพาวิ่งเล่นสักหน่อยครับผมเดี๋ยวไปจัดอวด early bird หน่อยฮะวันนี้ เฮ้ย เฮ้ยดูไม่ต้องวิ่งเองครับผมแล้ววิ่งเร็วกว่าเราอีกนะ ไอ้เจ้าลิงจ่อมันวิ่งเร็วกว่าเราอีกนะบอกเลย แจ๋วครับผมดีครับผมแบบนี้นะ เออควรจะมีใจอะผมไอ้ป่อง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 ลองลองก่อนเลยลองของลองก่อนเลยนี่นี่โอ้โหนายอย่างเร็วว่ะ โอ้โหอะไรเนี่ยกด เลื่อน ปึ๊บ โอ้โหโยนครับผมกดลงล่างเงี้ย โอ้ยเจ็บดิลูกมานี่ <laughs> ทำพ่อทำไมโยนพ่อทำไมฮะโยนพ่อทำไมฮะ อ้าวก็พ่อบอกให้ผมโยนเองครับ อะไรโอ้พ่อโทษทีนะต่อยต่อยแล้วเลือดออกเลยมานี่ ไปเดี๋ยวพ่อพาไปปลุกความเป็นใจอ้าวไอ้เล็กโอ้โหอุตส่าห์จะจัดการนะผมอุตส่าห์จะปลุกความเป็นใจในตัวคุณไอ้เล็กไปแล้วแล้ว <laughs> แล้วเต๋อโดนสะกิดนะผม โดนโดนแขนซ้ายนะโอ้โหหลังหลังแหวนข้างซ้ายหลับเฉย อ่าดูด้วยดูด้วยในป่านี้ใครโหดดูด้วย อยู่ไหนนี่คาโนคาโนคาโนนี่เลยคาโนกับหมีมาดิมาดิขอบ้างดิขอบ้างขอบ้างอืมยังไงยังไงยังไงชอบแต่กลางชอบแต่กลางชอบโอ้โหไอ้โอ้โหเรียบร้อยครับผมไอ้คาโนไปก่อนนะฮะแล้วไอ้หมีก็โดนเด้งครับผม เออเข้าใจไหมดูด้วยดูด้วยว่าพี่เป็นใครเฮ้ยพี่ลิงจ๋อนะฮะ ลูกพ่อปามี่เฮ้ยลิงจ๋อลูกพ่อปามี่นะฮะเออ อย่าห้าวอย่าห้าวอย่าห้าวฟาร์มของได้ด้วยเฮ้ย ฟาร์มผลไม้ได้นิดหน่อยแล้วผมสำหรับเจ้าลิงจ๋อเนาะ ไม่ได้มี skill อะไรมากมายครับผมก็มีโยนมีแบบว่าโยน แค่นั้นแหละ <laughs> พูดแล้วเหมือนมีหลาย skill เออมีโยนมีแค่นั้นแหละพูดไปได้โอ้โหตรงนี้โอ้โหตรงนี้โอ้โหตรงนี้ไม่ใช่หมาหมูครับผมนี่คือไก่หมูครับผมไก่ไก่ Terror Bird นะไม่ใช่นกแล้วไอ้นี่มันต้องเป็นไก่ไก่เทอร์โอ้โห โหตัวใหญ่หลับเลยเอาดิมาดิครับผมโอ้โหเอาครับผมตอนนี้พี่เจอไก่หมูครับผมโอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้นกหมูไม่ใช่ละลุมจิกขนาดนี้ไก่หมูครับผมโอ้โหสี่ห้าหกตัวสี่ห้าหกตัวบอกเลยโอ้โหเลเวลเด้งเลเวลเด้งฮะมาดิก็มาดิโอ้โหตัวนี้เลเวลเยอะหน่อยเลเวลเยอะหน่อยนานหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มสะดุดแล้วเฮ้ยเริ่มสะดุดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องรีบปิดคลิป <laughs> โอเคไอ้ตัวนั้นยังวิ่งสวนอยู่ยังวิ่งสวนอยู่มานี่ อืมมากองกันตรงนี้มากองตรงนี้มานี่ไอ้นี่มานี่ไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ด มานี่เลยมานี่เลยไอ้เบิร์ดมานี่เลยไอ้ไก่ตรงเอาไม่เอาเหลียวเครื่องจะสะดุดแล้วต้องรีบปิดคลิป <laughs> โอเคโอ้โหน็อก ให้รู้ไว้ด้วยแถวนี้พี่คุมไม่หนูใครคุม ฮะลุกขึ้นมาตอบพี่ดิว่าใครคุมเทเลเบิร์ดฮะเทเลเบิร์ดน้อยจำด้วยใครคุมฮะ เออเอ็งจะมาคุมป่าไม่ได้ฮะไอ้นกอืมเทเลเบิร์ดนะแห่งป่าไม่ได้ ฮะป่าอะไรป่าอะไรป่าเมซอนไม่ได้ ตอนนี้พี่คุมแล้วไอ้หนูจำไว้ โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ถูกใจทุกคนบ้างหรือเปล่าเอ่ยถ้าหากถูกใจคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะจ๊ะแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ได้ดูก่อนใครเพื่อนเลยนั่นเองสำหรับวันนี้ครับผมเป็นการจับเจ้านี่เลยครับผมลิงจักจักนะผมว้าวก็เป็นลิง มันเก่งนะความจริงมันเก่งนะมันเดินแทนเราได้ด้วยนะผมและความแข็งแรงมันนี่สุดยอดเลยฮะก็เห็นจากที่พี่ตีเมื่อกี้แล้วใช่ไหมผมไอ้นกหมูเรียบร้อยหมดเลยนะก็จับไว้ใช้ก็ได้ครับผมถือว่าใช้ดีครับผมลองไปจับกันมาดูเนาะโอเคครับผมก็ใช้ดีจึงบอกต่อครับผมโอเคสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผมวู้ฮู้ไปแล้วครับผมไปแล้วบ๊ายบาย